แตกเลยวูฟนิดเดียว ที่วูฟอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ รอหน้าวงได้ไหม เขายิงใครอยู่ไม่รู้อ่ะ
ตอนที่มาพี่ลิงไม่มีสโนว์หรือเปล่า
ไม่มีสไนเนี่ยเข้าหัวไปแล้วนะ
นี่อยู่ข้างล่างแล้ว
Enemy is near.
รอรอเขาเขาเก็บแล้ว
ต้องสไนเข้านะ เอาโดนเนี่ยน่ะ ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
Holographic decoys released.
โนออกตัว หนึ่ง
Down to the last five teams.
โดนอยู่โดนอยู่
ผมจะอยู่หลังบ้านนะ
Trap deployed.
ตั้งป้อมนะ
ตั้งป้อมไว้
เมื่อก่อนตัวป้อม
โอ้โหสองตัวเออเออ ล้มแล้วล้มแล้วเขาล้มแล้ว
นี่ หายแล้ว
โอเค
ที่ผ่านวงก็จะมา
หายได้
ทัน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 อยู่
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
ขอบคุณครับ
ก็ไม่เหลือเมื่อกี้
มาแล้วนะอยู่บ้านนี้นะอยู่บ้านนี้
พี่ก๊อฟลงตรงกล่องเมื่อกี้ได้ไหมพี่อ๋อ
อยู่บนหลังคานะ
Enemies have been here.
โอ้หลังผมเต็มเลย
Location exposed.
นั่นน่ะเขาเขาเขามาทางด้านซ้ายหมดแล้ว
เฮ้ยอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาตัวนึง
ใช่
หลังคาบ้านหลังนะ
ผมอ้อมขวาให้นะดึงดึงซ้าย
ได้ครับพี่
เขาอยู่บ้านหลังคานะ
โอ้เกือบตายมีแค่คอแตกเยอะเลยอ่ะ
อืมคอแตก กระสุนหมดด้วยไม่มีระเบิดหมดไม่มีระเบิด
Airdrop.
The airdrop is coming.
Holographic decoys released.
เกือบตายหมดเลยอ่ะ
Trap deployed. Almost ready.
เราต้อตัวแหลมก่อนตัวแหลมอยู่นี่ตัวนึง
Airdrop has been delivered.
อยู่บนหลังคาไม่มีระเบิดอ่ะ
เบิดหมด โอ้โห
Location exposed.
เขาก็อยู่บนหลังคาตัวนึง
โดนระเบิดโดนพี่ระเบิดโดนนะพี่
คนนี้ก่อนนะ
Safe zone is collapsing.
โดนนะพี่ระเบิดโดนพี่
Trap deployed.
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ตัวอยู่ตรงเสาล่างแล้วพี่ ไอตัวตัวนึง ไม่มันเห็นไม่ชัดเลยพี่มันประโขบมัน
โดดลงไปเก็บ
Half of the teams are eliminated.
อืม
Trap deployed.
หายแล้ว ประโขบมันมันเห็นแต่มันไม่โดน
Holographic.
Enemy eliminated.
คนหรือบอท
คน
ก่อแตกนะ พี่
Holographic decoys released. Location exposed. Trap deployed. Airdrop.
The airdrop is coming.
ผมว่าเหมือนเห็นยิงอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอะ
ลูกซองทอง
มันมันยิงล้มแล้วพี่ยิงล้มแล้วครับ
Engaging zombies.
โอ้ยแอร์ใจ
เขาอยู่ข้างบน ที่มันหลบแบบดิจิตอลเลยนี่หว่า ยิงโดนไปนัดยิงโดนไปนัดหนึ่งอยู่นะ ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว สามสิบนัดน่าจะไม่
หลบอยู่หลังหินนั่นนะ
Enemy at range.
พอสำหรับตัวเดียว
The safe zone is collapsing. Airdrop.
The airdrop is coming.
เฮียไม่พอจริงด้วยพี่เอ้ย <laughs> ชีวิตแล้ว บูแม่งเลยไหม เอาแม่งเลยไหม เอาแม่งเลย
Airdrop has been delivered.
ป่าป่าปลาหมา มนเอาจริงมน
Trap deployed.
ไม่เห็นมีใครเลย
มนไปนะ
Enemy down.
ไปแล้ว
Engaging the enemy.
รู้
จะเห็นแล้ว
เอ้า
อยู่นี่นะ
Enemy spotted!
แล้วมึงพี่เลี้ยงพี่เอา
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
หายแล้วพี่พี่เล้งลงไปแล้ว เดี๋ยวผมไปเก็บ มนมนไหวป่ะมนไม่ไหวเดี๋ยว
ไม่ไหว ต้องโดนนี่แหละ
Enemy spotted!
Trap deployed.
ล้มอีกหนึ่ง
Enemy eliminated.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปเช็ค
เราระวังข้างหลังนะระวังข้างหลังนะมนมนหลังมีนะ ที่หายแล้วพี่เลี้ยงเก็บแล้ว
ทิ้งเลยพี่ตีทิ้งเลยครับ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เล่นดาบ
หายวงมา ไม่ใช่พยาบาลด้วย
ครับนะ
วง รู้สึกควัน
Holographic decoys
เข้าวงแล้ว
ใครอ่ะ
วันวันผม
Trap deployed.
Holographic.
กำลังไปกำลังไปช่วย
ไม่ทำแม็กแล้วอ่ะ
ลบสองเปล่า
Watch out. K nine unit incoming.
ไอ้เชี่ยไม่โดน โอ้ยโดนแถบผมโดนแถบผมอยู่ เอาเลี้ยวล่วงนี่ไงล่วงแถบผมเลย ผมล่วงไปแล้วนะ ตรงตรงนั้นล่วงตรงนั้นล้มตรงนั้นล้มที่แถบผมอ่ะ โดนแถบผม
มันอยู่ตรงกลางเลย เจ็บ
Holographic decoys released.
เอายังอ่ะแม่งมาละ
Location exposed.
เจ็ดเอฟเอเจ็ดอินเจ็ด
กินฮอก่อนฮอมาแล้วจะถึงแล้ว ออกเลยฮอ สวย
Holographic. Get out of this smoke. Trap deployed.
หมด
หมดหมด
กลางตัวเหลืองอะตัวเหลืองตัวไหน
แล้ว
หมดแล้ว
ยิงแล้วผมยิงแล้ว
ยิงไปแล้ว
โอเคโอเค
แต่แต่แม็กทองผมหายไปแล้ว <laughs> ตามไม่ทันเขา
<laughs> เก็บไปแล้ว <laughs> พี่เก็บมาแล้วอ่ะ
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
อ๋ออยู่ข้างบน
The airdrop is coming.
แม็กซ์ในทอง เออรถมา
มารถมา
Airdrop.
มาพี่
เราระวังระเบิดนะเขาโยน
ใส่เกาะ
Engaging the enemies.
ต่อแตก
น็อกพี่น็อก
นะ
Holographic decoy.
เหี้ยเหี้ยเหี้ยเกือบตาย
หายร่วง
ล่างแล้วแปลงล่างแล้ว
ออกออกอยู่หน้าพี่ หลังหินหลังหิน
Enemies have been here.
Holographic. Half of the teams are eliminated.
หมด
ล้มอยู่ เอามาเลย
หมดยังหมดยัง เดี๋ยวเห็นแล้ว
Enemy down. Engaging the enemy.
Down to the last five teams. Holographic decoys released.
หมดแล้ว ข้างนอกขึ้นบุกเลี้ยงที่
เฮ้ยใหญ่